ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ความเดิมของต้นนี้ในคลิปที่แล้วนั้นเราได้ดำเนินการไปว่าเรามีการหยุดให้น้ำสำหรับทุเรียนหมอนทองต้นนี้อายุ เจ็ด ปี เราหยุดให้น้ำเมื่อเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าณวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ต้นนี้ยังไม่ออกดอก ในเมื่อต้นนี้ไม่ออกดอกเราก็เลยทำการให้น้ำมาตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมจนมาถึงขณะนี้นะครับ และวันนี้เราก็ยังคงให้น้ำแบบแบบอย่างมากเลยนะครับ กะว่าเราจะอัดน้ำให้เจิ่งนองทั้งต้นเลย ความเดิมของต้นนี้ปีที่แล้วอ ออกลูกมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูกนะครับ จากนั้นแล้วเราก็บำรุงมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าพอช่วงเดือนพฤศจิกายนเราคาดว่าเราจะหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอก ปรากฏว่าเราหยุดน้ำมาได้สักพัก ต้นนี้ก็มีการใบเหลืองร่วงอย่างที่เห็นข้างหน้านั้น เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วดอกก็ไม่มาใบก็ร่วงเราจึงเปลี่ยนใจใหม่ก็คือกลับคืนมาให้น้ำเป็นปกติ จากการที่เราสันนิษฐานก็เข้าใจว่าต้นนี้อาจจะมีความทรุดโทรมจากการเลี้ยงลูกของเขา ยี่สิบเอ็ด ลูกนั้น การสะสมอาหารมาไม่เพียงพอเขาเลี้ยงลูกใช้พลังงานในการเลี้ยงลูกไปเยอะ แล้วการเติมเต็มภายหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์คือ คือให้มาอาหารและปุ๋ยไม่เพียงพอนั่นเอง อผลที่ตามมาก็คือพอถึงฤดูการออกดอก ใหม่ก็คือปีนี้เขาจึงมีการออกดอกได้ช้า แต่สภาพใบก็ยังคงมีเหลืออยู่สภาพต้นก็ยังพออยู่ได้ กรณีอย่างนี้ สำหรับเราแล้วไม่กังวลใดๆนะครับเราก็จะทำการสะสมอาหารไปต่อไปเลยถ้าหากว่าความสมบูรณ์มีพร้อมคือปีหน้านั้นน่าจะมีความสมบูรณ์มากกว่านี้ แนวทางแก้ไขเพิ่มเติมก็คือเราจะต้องมีการส่งเสริมอาหารทางดินให้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราทำการส่งเสริมทางดินไปเลยแต่ของเรานั้นเราใช้พวกปุ๋ยหมักแล้วก็ใช้น้ำหมัก อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้รับธาตุอาหารไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลจึงมาปรากฏให้เห็นณขณะนี้มันก็ยังพอที่จะเป็นคำตอบเชิงประจักษ์ได้นะครับว่าการสะสมอาหารให้แก่ต้นเต็มที่นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งและในครั้งนี้ณขณะนี้เราก็ทำการอัดน้ำ ตามความตั้งใจของเราก่อนนะครับเราจะอัดให้เต็มที่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับเอาให้เจิ่งนองไปเลย เพราะว่าสามวันที่ผ่านมานั้น ลมหนาวพัดมาตลอดทุกวัน วันนี้ลมหนาวสงบนิ่งแล้วนะครับ อากาศก็ยังคง สิบห้า องศา คาดว่าในสี่วันข้างหน้านั้น อากาศน่าจะค่อยๆอุ่นขึ้น การที่อากาศอุ่นขึ้นนั้น ก็จะเป็นการผ่อนคลายนะครับ จากเข้าซีเรียสอยู่ในช่วงหนาวมา สามสี่ วันเนี่ย อีก หกเจ็ด วันข้างหน้าถ้าผ่อนคลายเนี่ย บางทีเขาอาจจะดอกโผล่ออกมาให้เห็น แต่ถ้าไม่ไม่โผล่ออกมาให้เห็นก็ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่บอกเราจะส่งเสริมบำรุงต่อไปฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ